พระธรรมวจนะขององค์สมเด็จพระแม่เจ้าซีหวางหมู่ พระอริยมารดรแห่งสระหยกทิพย์ ณ ท่ามกลางดินแดนตะวันตกเทือกเขาคุนลุ้นหัวซาน เมื่ออยู่ท่ามกลางใจฟ้าจักมีแต่พุทธอริยปราชญ์และเมธีแวดล้อมข้างพระวรกายแห่งอริยมารดร ซึ่งแม่อันเป็นพระอริยมารดรเห็นบุตรทุกคนอยู่พร้อมหน้า แล้วยังความปลาบปลื้มปิติให้แก่อริยมารดรยิ่งนักลูกเอ๋ย และท่ามกลางขุมนรกนรกาลก็ย่อมแตกต่างจากแดนฟ้าสุทธาวาสแน่นอน ซึ่งเป็นแดนแห่งทุกข์เข็ญเวทนา เพราะแดนนรกนรกาลจะเต็มไปด้วยความทุกข์สารพัดวิธีมีแต่คำพูดที่แย่ๆคอยทิ่มแทงซึ่งกันและกัน คือนรกทางปากไงลูก และสุดท้ายก็ทะเลาะกันต่างคนต่างไป เพราะคนนั้นก็ไม่ดี คนนี้ก็ไม่ใช่ แล้วจะอยู่กันอย่างไรล่ะลูกเอ๋ย อย่าสร้างแดนที่เราอยู่ให้เป็นแดนนรกนรกาล แต่จงสร้างแดนที่เราได้อยู่นั้น ให้เป็นอีกหนึ่งห้วงของแดนสวรรค์เถิด พุทธบุตรทั้งหลายเอ๋ย อย่าสร้างแดนที่ตนอยู่ เป็นแดนอเวจีนรกนรกาลอีกเลย มีแต่ทะเลาะเบาะแว้งกัน หาสาระไม่มี ไม่พอใจใคร ทะเลาะกับใครก็บล็อกเขาไปเลย ลบออกจากกลุ่มไปเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำลูกเอ๋ย อย่าสร้างอีกเลย แดนนรกไว้กักขังตัวเอง ลูกแม่ เพราะบุคคลที่คิดต่างอริยมารดรว่าไม่ผิดลูกเอ๋ย หลายคนหลายอุดมการณ์หลายความคิด คิดต่างจึงไม่ผิดเลยลูกแม่ เจ้าสิแย่เอง เพราะใครเห็นเจ้าเขาก็ขยาดหวาดกลัวกับปากอันร้ายกาจของเจ้าลูกเอ๋ย เพราะปากของเจ้าดุจดั่งกรรไกร แม่อริยมารดรรู้ว่าเจ้าไม่แคร์สื่ออยู่แล้ว แต่เจ้าลืมหัวใจตัวเองลูกเอ๋ย เจ้าต้องรู้จักรักตัวเองให้มากไว้ลูกแม่ เพราะแม่อันเป็นพระอริยมารดรไม่อยากได้ยินเลยกับคำว่า ไอ้นี่ อีกแล้วหรือพระมารดาช้ำใจมากเลยลูก ด้วยเหตุฟ้ารักฟ้าสงสารบุตรทั้งหลาย หยุดเรื่องเลวร้ายๆเหล่านี้ได้ไหมลูกเอ๋ย หากเจ้าไม่ฟัง แค่เจ้าเก็บไปคิดสักนิดก็ยังดี พระอริยมารดรจักได้สบายใจเสียทีลูกเอ๋ย หยุดสร้างนรกนรการไว้คอยทิ่มแทงคนคิดต่าง เจ้านั้นอย่าได้กระทำ เพราะพระมารดาเห็นพังมาไม่รู้กี่กลุ่มกี่รอบแล้วล่ะลูกเอ๋ย เห็นบทพระวจนะแล้ววันนี้ ให้คิดก่อนเลยก่อนที่จะไม่มีใครเอากับเจ้าแม้แต่คนเดียวก็ไม่มี แล้วคนที่เสียใจเป็นใครล่ะลูกเอ๋ย คนที่เสียใจคือลูกแม่เอง ลูกแม่อันเป็นพระอริยมารดรจากเบื้องฟ้าลูกเอ๋ย บทพระวจนะบทยาวของพระราชมารดาส่งถึงบุตรฟ้าแห่งแม่ อริยมารดรลูกเอ๋ย พระวจนะองค์สมเด็จพระแม่เจ้าซีหวางหมู่ พระอริยมารดรแห่งสยบทิพย์ ณ ดินแดนตะวันตกเทือกเขาคุลุนหัวซาน